สวัสดีครับวันนี้ผม SevenDoY นะครับวันนี้พามาดู เจ้าพระเอกนะอันนี้เป็นกระทาดงตัวโปรดเลยนะครับตัวรักเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ด้วยกันมา สี่ปีแล้วครับเกือบเกือบสี่ปีแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นนกต่อนะครับ ซึ่ง ร้องดีนะครับเวลาเข้าป่าร้องดีมากนะครับตัวนี้ เป็นตัวหนึ่งที่ผมรักมากนะครับ เป็นกระทาดงตัวหนึ่งที่ผมรักมากนะครับ ตัวนี้ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ มีความเชื่องแล้วก็ มีความ ขี้เล่นนะครับ ขี้ชอบขี้เล่นกับเรานะครับ นานๆนะครับเอ่ออาทิตย์หนึ่งนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะเอาลงมา เขี่ยดินสักประมาณสามครั้งนะครับ ให้นกได้เล่นดินนะครับ เอ่อให้นกอยู่กับดินตลอดก็ไม่ดีนะครับ มีเวลากลางคืนก็เอาแขวนครับ เป็นกรงแบบถอด อ่าด้านล่างได้นะ ถอดด้านล่างแล้วก็ เอากรงมาครอบไว้กับ ดินนะครับ ให้นกได้เล่นดินนะครับ อันนี้เป็นกรงทำเองนะครับอาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าใส่ได้นะครับใส่ได้นกอยู่ปลอดภัยครับ กรงผมพยายามทำให้ซี่มันห่างนะครับ ให้นกเนี่ยเอาหัวออกได้แต่ตัวออกไม่ได้นะครับถ้า ทำซี่ถี่เกินไปนะครับ มันจะทำให้นกเนี่ยเอาหัวออกมาไม่ได้พอเอาหัวออกมาไม่ได้นกพวกนี้นะครับ สัญชาตญาณมันชอบเอ่อมุดนะครับชอบมุดชอบอะไรพวกนี้เวลามันเอามุดออกพยายามชนกรงเนี่ยมันจะทำให้เอ่อ ตรงจมูกมันพังบ้างหัวพังบ้างนะครับแต่ถ้าทำซี่ห่างๆแบบนี้นะครับหัวมันออกมาได้เลยนะครับ หัวมันจะไม่ชนกรงแล้วก็มันจะทำให้ตัวนกสวยนะครับ ตัวนี้เลี้ยงมาตอนหนุ่มๆครับ เป็นนก ประมาณเกือบหนึ่งปีนะครับ ได้มา ร้องดีมากนะครับตัวนี้ผมเอาไปต่อให้ดูแล้วนะครับ จริงๆตอนนั้นวันนั้นที่เอาไปต่อเนี่ยเข้าหลายหลายฝูงมากเลยนะครับแต่ว่า ผมรู้สึกเสียดายมากเลยครับ พอดีกล้องผมเนี่ย ชาร์จแบตไว้ ไม่เยอะนะครับเพราะว่าทริปที่ไปเนี่ยมันกระทันหันมากครับ ไม่คิดว่าจะไปนะครับแป๊บเดียวนี่คือไปเลยก็เลย ไม่มีความพร้อมในเรื่องของกล้องนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็เอาเจ้า พระเอกนะครับมาให้เราทุกคนชมเพียงเท่านี้นะครับ ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ